ในช่วงเวลาที่ผ่านมาพื้นที่ชายแดนระหว่างประเทศไทยและกัมพูชาได้เกิดเหตุการณ์สำคัญที่สร้างความตื่นตัวให้กับสังคมไทยอย่างมาก โดยเฉพาะในพื้นที่จังหวัดตราดและจังหวัดอื่นๆ ตามแนวชายแดนภาคตะวันออก กองกำลังทหารไทยได้ดำเนินการปฏิบัติการพิเศษเพื่อตอบโต้การละเมิดอธิปไตยและปกป้องดินแดนของชาติ การปฏิบัติการของหน่วยนาวิกโยธิน ในเวลาประมาณ เก้านาฬิกาของวันที่เกิดเหตุการณ์หน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินสังกัดกองบทัพเรือได้เข้าปฏิบัติการในพื้นที่บริเวณชายแดนจังหวัดตราด โดยมีเป้าหมายหลักคือการทำลายสิ่งก่อสร้างและอุปกรณ์ทางทหารที่ถูกสร้างขึ้นโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายในเขตแดนไทย จุดที่ได้รับการโจมตีในครั้งนี้คือบริเวณ คาสิโนทอโมดาซึ่งตั้งอยู่ตรงข้ามกับพื้นที่บ้านหนองรีตำบลชำราอำเภอท่าเส้น จังหวัดตราดสิ่งก่อสร้างแห่งนี้ มีประวัติความเป็นมายาวนานและถือเป็นหนึ่งในปัญหาใหญ่ของการรุกล้ำอธิปไตยไทย การโจมตีในครั้งนี้ มีความแม่นยำสูงมาก โดยมีการใช้ระบบล็อกเป้าหมายที่ทันสมัยก่อนที่จะทำการทำลายด้วยอาวุธที่มีกำลังทำลายล้างสูงเสียงระเบิดดังสนั่นไปทั่วบริเวณและผลลัพธ์ที่ได้คือการทำลายอุปกรณ์รบกวนสัญญาณหรือเครื่องแจมเอ มอขนาดใหญ่ได้สำเร็จ ประวัติของคาสิโนทอโมดา คาสิโนทอโมดาไม่ใช่เพียงบ่อนการพนันธรรมดาแต่เป็นโครงการขนาดใหญ่ ที่เริ่มต้นมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ บุคคลที่อยู่เบื้องหลังโครงการนี้คือนางบุญราณี ซึ่งเป็นภริยาของผู้นำกัมพูชาในอดีตโครงการดังกล่าวมีแผนการที่ยิ่งใหญ่มากประกอบด้วย อาคารคอนโดมิเนียมจำนวน หนึ่งหมื่น ห้อง โรงแรมระดับ ห้า ดาวหลายแห่ง คาสิโนครบวงจร สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ มากมาย แผนการเดิมคือการพัฒนาพื้นที่แห่งนี้ ให้เป็นเมืองใหญ่ ที่มีความทันสมัยและดึงดูดนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกอย่างไรก็ตามโครงการดังกล่าวไม่สามารถดำเนินการได้ตามแผนที่วางไว้และในที่สุดก็กลายเป็นตึกร้าง งอที่ไม่มีระบบสาธารณูปโภคพื้นฐานไม่ว่าจะเป็นไฟฟ้าหรือน้ำประปา สิ่งที่น่าสนใจคือในอดีตโครงการนี้เคยพยายามขอเชื่อมต่อระบบไฟฟ้าจากฝั่งไทย แต่ไม่ประสบความสำเร็จปัจจุบันแม้โครงการจะล้มเหลว แต่สิ่งก่อสร้างเหล่านี้กลับถูกใช้ประโยชน์ในทางที่ผิดกลายเป็นฐานที่มั่นทางทหารที่มีการจัดวางกำลังและอุปกรณ์ต่างๆรายละเอียดการโจมตีและผลสำเร็จ การปฏิบัติการในครั้งนี้มีความโดดเด่นในด้านความแม่นยำและประสิทธิภาพจากรายงานของนักข่าวที่ติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดภาพที่ปรากฏแสดงให้เห็นถึงการเตรียมการที่ดีเยี่ยมโดยมีการล็อกเป้าหมายอย่างชัดเจนก่อนที่จะดำเนินการโจมตี เป้าหมายสำคัญที่สุดที่ถูกทำลายคืออุปกรณ์รบกวนสัญญาณหรือแจมเมอร์ขนาดใหญ่อุปกรณ์ชนิดนี้มีความสามารถในการรบกวนสัญญาณของโดรนและระบบการสื่อสารของฝั่งไทยทำให้เป็นอุปสรรคสำคัญต่อการปฏิบัติการและการรักษาความปลอดภัยของชายแดน เมื่ออุปกรณ์ดังกล่าว วถูกทำลายกำลังทหารที่ประจำการอยู่ในบริเวณนั้นได้แตกกระเจิงและถอยร่นไปอย่างรวดเร็ว สิ่งที่น่าชื่นชมมากคือการปฏิบัติการครั้งนี้ไม่ได้ก่อให้เกิดผลกระทบต่อพลเรือนแม้แต่น้อยแสดงให้เห็นถึงความรอบคอบและคอวอ หามเป็นมืออาชีพของกองกำลังไทย การปฏิบัติการนี้ถือเป็นการส่งสัญญาณที่ชัดเจน จากกองทัพเรือว่าประเทศไทย มีความมุ่งมั่นในการปกป้องดินแดนและพร้อมที่จะดำเนินการอย่างเด็ดขาดเมื่อมีการละเมิดอธิปไตย เหตุการณ์การโอ โจมตีด้วยโดรนเมื่อวันก่อนหน้า ก่อนหน้าการปฏิบัติการถล่มคาสิโนทอโมดาสถานการณ์ตามแนวชายแดนก็มีความตึงเครียดอยู่แล้ว โดยเฉพาะในช่วงบ่ายของวันก่อนหน้า ตั้งแต่เวลา สิบสี่นาฬิกาไปจนถึง สิบแปดนาฬิกา ท้องฟ้าบริเวณชายแดนภาคตะวันออกเต็มไปด้วยอากาศยานไร้คนขับหรือโดรนจำนวนมากจากฝั่งกัมพูชา ตามรายงานระบุว่ามีโดรนบินเข้ามาในน่านฟ้าไทยทั้งสิ้นประมาณ เจ็ดสิบเอ็ด ลำโดรนเหล่านี้แบ่งออกเป็นหลายประเภทได้แก่ โดรน เอฟ พี วี First Person View โดรนประเภทนี้มีความเร็วสูง และใช้สำหรับการลาดตระเวนและสอดแนมพื้นที่สามารถส่งภาพกลับมายังฐานควบคุมได้แบบเรียลไทม์ โดรนพลีชีพ Kamikaze Drone โดรนชนิดนี้ติดตั้งวัตถุระเบิด และออกแบบมาเพื่อพุ่งชนเป้าหมายเป็นอาวุธที่มีค่าใช้จ่ายต่ำ แต่สามารถสร้างความเสียหายได้มาก การโจมตีด้วยโดรนในครั้งนี้กระจายไปยังหลายพื้นที่ตามแนวชายแดน โดยพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบมากที่สุดคือ บริเวณปราสาทตาควาย ได้รับการโจมตีจากโดรนถึง ห้าสิบ ลำถือเป็นจุดที่ถูกโจมตีหนักที่สุด เขาพระวิหารและภูมะเขือ รับการโจมตี หก ลำ ช่องอานม้า รับการโจมตี หก ลำ ช่องบก รับการโจมตี ห้า ลำ พื้นที่อื่นๆ รวมถึงเนิน หกร้อย ซำแต่และพรานยาว การโจมตีด้วยโดรนจำนวนมาก ในลักษณะนี้ถือเป็นภัยคุกคามรูปแบบใหม่ ที่มีความซับซ้อนและอันตรายมาก การใช้โดรนราคาถูกจำนวนมากเป็นกลยุทธ์ที่สามารถสร้างความเสียหายได้ โดยไม่ต้องสา นิ่งกับกำลังพลโดยตรง การตอบโต้ของกองทัพไทย กองทัพไทยไม่ได้นิ่งนอนใจต่อการโจมตีดังกล่าว การตอบโต้ได้ดำเนินการอย่างรวดเร็ว และมีประสิทธิภาพสูง โดยมีการประสานงานระหว่างหน่วยต่างๆ อย่างเป็นระบบ การสกัดกั้น ทางอากาศ กองทัพภาคที่หนึ่งและกองทัพภาคที่สองได้ร่วมมือกันในการสกัดกั้นโดรนที่บินเข้ามาโดยใช้ ระบบต่อต้านอากาศยานไร้คนขับ เป็นระบบที่ทันสมัย ซึ่งกองทัพจัดหามาใหม่ สามารถตรวจจับและยิงสกัดโดรนได้อย่างมี ประสิทธิภาพ ผลการสกัดกั้น สามารถยิงโดรนตกได้อย่างน้อย สิบห้า ลำ ทำให้ฝั่งตรงข้ามสูญเสียอุปกรณ์ และไม่สามารถดำเนินภารกิจได้ตามเป้าหมาย การโจมตีทางพื้นดิน นอกจากการสกัดกั้นทางอากาศแล้วกองทัพยังได้ใช้อาวุธ ทางพื้นดินเข้าโจมตีจุดต้นทางของโดรน ปืนใหญ่ขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบห้า มิลลิเมตร ใช้ยิงสนับสนุนเข้าไปยังพื้นที่ที่เป็นฐานปล่อยโดรนเสียงปืนใหญ่คำรามลั่นไปตามแนวชายแดน การโจมตีที่แม่นยำ มุ่งเป้าไปที่จุดที่เป็นแหล่งปลัก นาออยโดรนเพื่อตัดต้นตอของปัญหา การปฏิบัติการทางอากาศ เครื่องบินขับไล่ เอฟ สิบหก ของกองทัพอากาศไทยจำนวน หก ลำได้ขึ้นปฏิบัติการโดยมีภารกิจสำคัญคือ การทิ้งระเบิดถล่มเป้าหมาย โจมตีคาสิโนอีกแห่งหนึ่งที่บริเวณ ช่องอานม้าซึ่งถูกใช้เป็นฐานสำหรับปล่อยโดรนและเป็นคลังเก็บอาวุธ ความรุนแรงของการโจมตี เปลวไฟจากการระเบิดสามารถมองเห็นได้จากระยะไกลหลายกิโลเมตรแสดงถึงกำลังทำลายล้างที่สูง การเคลื่อนพลทางภาคพื้น รถถัก เงาเบาประเภทสกอร์ปิโอได้เคลื่อนเข้าไปในพื้นที่เพื่อ ควบคุมสถานการณ์ เข้าควบคุมพื้นที่สำคัญและป้องกันไม่ให้เกิดการลุกลามของความขัดแย้ง สนับสนุนกำลังให้การสนับสนุนแก่หน่วยอื่นๆที่ปฏิบัติการในพื้นที่ ผลลัพธ์ของการตอบโต้ การตอบโต้ของกองทัพไทยในครั้งนี้ประสบความสำเร็จอย่างสูง ผลลัพธ์ที่ได้รับประกอบด้วย การยึดพื้นที่คืน กองทัพสามารถยึดพื้นที่สำคัญกลับคืนมาได้ทั้งหมด สิบเอ็ด จุดพื้นที่เหล่านี้มีความสำคัญ นันทางยุทธศาสตร์และเป็นจุดที่ต้องควบคุมเพื่อรักษาความมั่นคงของชายแดน การควบคุมสถานการณ์ สถานการณ์ในพื้นที่อยู่ภายใต้การควบคุมอย่างสมบูรณ์ไม่มีเหตุการณ์ที่ลุกลามหรือขยายวงกว้างออกไป ความปลอดภัยของกำลังพล สิ่งที่น่าชื่นชมที่สุดคือไม่มีรายงานว่าทหารไทยได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตเพิ่มเติมแม้แต่คนเดียวแสดงถึงการวางแผนที่ดี และการปฏิบัติการที่มีความระมัดระวัง ผลกระทบต่อประชาชนในพื้นที่ แม้สถานการณ์จะรุนแรง รงแต่รัฐบาลและกองทัพได้ให้ความสำคัญกับความปลอดภัยของประชาชนเป็นอย่างมาก มีมาตรการดูแลประชาชนในพื้นที่เสี่ยงดังนี้ การอพยพ ประชาชนในพื้นที่เสี่ยงตามแนวชายแดนในจังหวัดต่างๆได้แก่ จังหวัดตราด จังหวัดดสุรินทร์ จังหวัดศรีสะเกษ จังหวัดอุบลราชธานี ได้รับการอพยพไปยังพื้นที่ปลอดภัยทั้งหมดแล้ว โดยมีเจ้าหน้าที่ทหารคอยดูแลอย่างใกล้ชิด การสนับสนุนความช่วยเหลือ กองทัพได้จัดเตรียมและแจกจ่าย เสบียงอาหารที่เพียงพอ น้ำดื่มและน้ำใช้ เครื่องอุปโภคบริโภคที่จำเป็น ยาและเวชภัณฑ์ ปฏิกิริยาของประชาชน ชาวบ้านในพื้นที่ส่วนใหญ่แสดงความรู้สึกดังนี้ รู้สึกกังวลเกี่ยวกับสถานการณ์ แต่เข้าใจในความจำเป็น ให้ความไว้วางใจในการทำงานของกองทัพ ชื่นชมการปฏิบัติการที่เด็ดขาดและรวดเร็ว รู้สึกอุ่นใจที่ได้รับการดูแลจากเจ้าหน้าที่อย่างดี ปัญหาคาสิโนรุกล้ำที่เป็นหนามย้อย คาสิโนทอโมดาที่ถูกโจมตีเป็นเพียงหนึ่งในปัญหาใหญ่ของการรุกล้ำดินแดนไทย ตามข้อมูลของกองทัพเรือที่ได้เข้าไปสำรวจพื้นที่พบว่าจำนวนจุดรุกล้ำ มีสิ่งก่อสร้างที่รุกล้ำเข้ามาในเขตแดนไทยทั้งหมด สิบเจ็ด จุดกระจายอยู่ในพื้นที่ จังหวัดจันทบุรี จังหวัดตราด การสำรวจและยืนยันเขตแดน กองทัพเรือได้ดำเนินการสำรวจและยืนยันแนวเขตแดนอย่างชัดเจนแล้ว พร้อมที่จะดำเนินการรื้อถอนสิ่งก่อสร้างทั้งหมดเมื่อได้รับคำสั่ง จุดยืนของไทย รัฐบาลไทย ยังมีจุดยืนที่ชัดเจนว่าจะไม่ยอมให้มีการใช้พื้นที่ร่วมกันในเขตที่เป็นดินแดนไทยอย่างเด็ดขาดแผ่นดินไทยคือแผ่นดินไทยและจะต้องได้รับการเคารพในอธิปไตย การวิเคราะห์สถานการณ์ปัจจุบัน ความสำเร็จทางยุทธวิธี การ ทำลายฐานแจมเมอร์ที่คาสิโนทอโมดาถือเป็นชัยชนะทางยุทธวิธีที่มีนัยสำคัญมากเพราะ ทำให้ระบบการรบกวนสัญญาณล้มเหลวโดรนของฝั่งตรงข้ามไม่สามารถปฏิบัติการได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ เปิดทางให้กองทัพไทยปฏิบัติการ หาได้อิสระมากขึ้นสามารถใช้โดรนและระบบสื่อสารได้โดยไม่ถูกรบกวน แสดงขีดความสามารถพิสูจน์ว่ากองทัพไทยมีศักยภาพในการรับมือกับภัยคุกคามรูปแบบใหม่ การรับมือกับสงครามสมัยใหม่ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแสดงให้ เห็นถึง วิวัฒนาการของสงครามการใช้โดรนและเทคโนโลยีเป็นอาวุธหลักในการสู้รบ ความพร้อมของกองทัพไทยมีระบบและอุปกรณ์ที่สามารถรับมือกับภัยคุกคามแบบใหม่ได้ ความสำคัญของเทคโนโลยีการมีระบบป้องกันโดรนและ ระบบสื่อสารที่ดีเป็นสิ่งจำเป็นในการรักษาความมั่นคง แนวโน้มในอนาคต สถานการณ์ในปัจจุบันแม้จะอยู่ภายใต้การควบคุมแต่ยังมีความตึงเครียดอยู่ประเด็นสำคัญที่ต้องติดตามต่อไปได้แก่ การดำเนินการกับจุดรุกลอ มัมอื่นๆกองทัพอาจมีแผนจะรื้อถอนสิ่งก่อสร้างที่ละเมิดอธิปไตยในจุดอื่นๆการเจรจาทางการทูตควบคู่ไปกับการปฏิบัติการทางทหารการเจรจาเพื่อหาทางออกอย่างสันติก็เป็นสิ่งสำคัญ การเตรียมความพร้อม กองทัพต้องพร้อมรับมือกับสถานการณ์ที่อาจเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา ข้อควรระวังเรื่องข้อมูลข่าวสาร ในสถานการณ์ที่มีความตึงเครียดข้อมูลข่าวสารมีความสำคัญมากประชาชนควร รับฟังจากแหล่งที่น่าเชื่อถือ ข่าวจาก แก่แหล่งทางการติดตามข้อมูลจากกระทรวงกลาโหมกองทัพและหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้อง สื่อมวลชนที่มีความน่าเชื่อถือเลือกรับฟังข่าวจากสื่อที่ตรวจสอบข้อเท็จจริงอย่างรอบคอบ ระวังข่าวปลอมและข่าวบิดเบือน ข้อ ว่าลวงอาจมีการปล่อยข่าวเท็จเพื่อสร้างความสับสนหรือความตื่นตระหนก ข่าวบิดเบือนข้อมูลที่ถูกตัดต่อหรือนำเสนอในลักษณะที่ผิดเพี้ยนไปจากความจริง โซเชียลมีเดียระมัดระวังในการแชร์ข้อมูลที่ไม่แน่ใจในความถูกต้อง การมีส่วนร่วมของประชาชน ไม่แพร่กระจายข้อมูลที่ไม่แน่ใจควรตรวจสอบก่อนแชร์ รายงานข้อมูลที่น่าสงสัยหากพบข่าวปลอมควรแจ้งให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทราบ รักษาความสงบไม่ตื่นตระหนกและให้ความร่วม มือกับเจ้าหน้าที่ บทสรุป เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบริเวณชายแดนไทย